เย
ส้วัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ พวกเรา GoBoTwinsty นะฮะ วันนี้พวกเราจะไปไหนพี่ตั้ม
เอ่อไปไหนอ่ะไปไหน
<laughs> ไปกินบุฟเฟ่ฮะ
ไปไหน
มีอยู่ร้านหนึ่งโกโบเห็นว่ามันน่ากินชื่อกังฟูปิ้งย่างนะฮะ อยู่แถวบ้านเราเองนะฮะ เออ มีแบบกุ้งดอง แซลมอนดองปูดองด้วย เห็นเด็กชอบกิน
วันนี้ก็คือ วันนี้ก็โบมา วันตรุษจีนตรุษจีน
ธีมตรุษจีนอ่ะลองดูดิเป็นยังไงธีมตรุษจีน นี่
โกโบตุ
เหมือนไหม
โกโบตรุษจีนมาก
ทองแดงล้วน แบบทองแบบทั้งตัวทองแดงนี่ เป็นไงอ่ะดูพี่ตั้มเสื้อลุงตั้มมันเนี่ยน่ารัก
เสื้อแมว
ดูเสื้อลุงตั้มเดี๋ยววันนี้เสื้อแมวน่ารักมากเลยชอบแมวเนี่ย กำลังกินกันเนี่ยนูเดิลเนี่ยเอ้ยมาม่า น่ารักมาก
โอเคนะคะตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วนะคะ
โอเคตอนนี้เราถึงแล้ว
นี่ก็จะมีปูตัวเบ้อเริ่มอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
เห็นไหมครับ
เป็นชาบูนะคะ เป็นกังฟูปิ้งย่างชา
นี่พี่ตั้มมากินด้วย
เราไป
เหมือนเหมือน Mister and Missus Missus Crab เอ้ย Crab ที่ที่ลุงกินที่
อ๋อ อันนี้ร้านมันร้านมันคล้ายๆ
ที่ฟลอริดา
หน้าร้านมันคล้ายๆที่ฮอปไอที่ญี่ปุ่นมีเหมือนกันร้านอย่างเงี้ย ญี่ปุ่นกับฮ่องกง
วิโรจน์
มาเดินเข้าร้านกันแล้ว นั่งตรงไหนดีเอ่ย
วัดส่วนสูง
อ๋อ
วัดส่วนสูง นะ
พอแล้วค่ะสาม นี่เดี๋ยวเราจะนั่งโต๊ะนี้นะจ๊ะโต๊ะยาว นี่มาหยิบน้ำกันมี
แต่ถ้าของดองอะคนกินได้แต่เนี่ยเอาทำไมอ่ะก็มันต้องกิน
อันนี้มีไข่
อืม
มีไข่ดอง นี่จีกินไอติม เอาปิ้งย่างแหละปิ้งย่าง ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างและชาบูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำ มีไอติมด้วย
ใช่ มีไอติมด้วยลูก อ่ะน้ำเดี๋ยวดูซิว่าน้ำมี มีน้ำเปล่า แล้วก็มี
เออไม่มีน้ำแข็ง
มีน้ำแข็งอยู่นู่นลูก ตักได้เลย นี่บรรยากาศร้านนะครับ ร้านบรรยากาศร้านนะครับ
เป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่น
อ่า ตักเลย ดีกินน้ำชาเขียว ชาเขียว
ดูไอติมไว้ก่อน
เขารู้แล้วเขา
หลอดมีไหมคะเนี่ย
อันนี้คือหมู
มีนี่ไงบี
ต่อ แต่หมูนี่โอเคอยู่
อ่า เยี่ยมเลยนี่ถ้วยไอติม
จิโกก้า อาริกาโต
เลือกเอา
ดูสีแล้วได้อยู่หมูพอได้
ได้มัน
ยังขาวอยู่
เด็กถามโกโบใช่ไหมโกโบก็ฉันชอบสไปซ์ในตัวเธอ
เมื่อกี้เด็กก็เอาสไป
เอาสไปซ์ เออสไปซ์
ขึ้นมาจะเจ็ดโลแล้วนะ
พี่จากไซส์ เอ็กซ์ เอส ตอนนี้เป็น L L ปลายด้วยไม่ใช่ L กลางด้วย L ปลาย
ตอนนี้จะเจ็ดกิโลแล้วเนี่ยจากสี่สิบสาม
เอานี่ หยิบได้เลยค่ะ
บางครั้งถ้าไม่อิ่ม
จากสี่สิบสองเนี่ยตอนนี้ห้าสิบห้าเนี่ยเท่าไหร่สิบสามโล
เหลือห้าสิบสองแต่ถ้า แต่แต่ถ้าไม่ได้กินข้าวห้าสิบเอ็ดถ้ากินข้าวแล้วห้าสิบสอง
คนไม่รู้คิดว่าไปอยู่นู่นคน
จาก
กินก็กินน้อย
เลี้ยงดี เออจริงๆกินน้อยนะ
โห กินน้อยที่ไหนนะกินเยอะจะตาย
บีไม่ค่อยกินข้าวนะบีอ่ะ
อาจารย์อยู่ไหนอะ
เออไม่ค่อยกินข้าว
ช่วงนี้กินข้าว
แต่ไม่แต่เวลากินก็กินเยอะแต่เวลากินก็กินเยอะ
ช่วงนี้กินข้าวช่วง
นี่กระโบจะ
อ้วน
นั้นไม่กินช่วงนี้กินทุกวัน
เดี๋ยว เขามองไม่เห็น
อ้วนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
มือก็ตักไม่ได้
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็มีขายด้วยเหรอ
ไม่เสร็จเลย
ไก่เอาไปกินที่บ้านได้
มันมีแค่นี้เองเหรอเนี่ย
อ๋อนั่นเขาไม่ขาย
อุ๊ย
มันแน่นเหรอแน่น
คงงั้นแหละ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ
อยากกิน
นี่ว่าเป็นคนค้นหาใช่ไหม
ไอ้นี่มากเลยอ่ะ ปลาหมึก
มีมีไม่ใช่เหรอนี่ไง เพราะนั่นมีอาหารแช่แข็ง
คนคนหานี่คือโกโบนะบอกไว้ก่อน
บิวตี้ บิวตี้
ยังไง
ไม่ได้โทษใครหรอก
เวลากินข้าวติดกันจะแบบโป๊ะ
ไม่มีกูดินี่กา
ชาบูมากเลยเมื่อเช้าพี่บอก
ป้ากุ้งเอาน้ำอะไร
จะบอกว่า
ป้ากุ้งเอาเป๊ปซี่แล้วกันลูกเด็กจะให้ป้ากุ้งเหรอ
อยู่ร้านคนอื่นอย่าไปพูดเรื่อง
ไม่เป็นไรหรอก
จีจูอร่อยมากเลยนะคิดถึงเลย
นี่ตักให้ไหม
เด็กเคยกินจีจู
ว่าขอชาบู
อ๋อ
ชอบ
นี่เด็กเอาจานเอาอะไรมาตักได้เลยลูกกินได้หมดกุ้งดองแซลมอนดองได้หมด กุ้งแบบนี้ก็มีเอาเลยกูจะเอาปูดอง ปูดอง
ว่าอยู่คนเดียว
อะไรนะ
ตอนถามก็ว่าอยู่คนเดียวเหรอ
อ๋อ
เราเดินมาคนเดียว
กินปูดองค่ะ
กินอะไรดีวะ
กินปูดอง
จริงๆค่านอนว่าระวังนะ
ปูม้าดอง
พุ่งมาเป็นห่วงมากบอกตรง
มาเยอะ
ระวังหัวระวังหัว นี่คือไอติมนะจ๊ะนี่เอาหมูสามชั้นไปยัง
มันก็มีแค่นั้นแหละสามถาด
อะไรสามถาด อืม หยิบเลยลูก
รู้เลย มันจะกินอะไร
ปลากุ้งเออน่ากุ้งลูกหมึก
ตักน้ำให้มันมีน้ำหน่อยก็อ่านตักให้มันมีน้ำไม่ได้ ตักได้ไม่ได้ไม่มีช้อน
อืม
ประมาณนี้นะบุ๊
มีปลาหมึกมีปลาดอลลี่
นี่ ระหว่างนี้หยิบจานข้าวกันก่อนนะครับน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เขาบอกว่าน้ำจิ้มมันเนี้ยอร่อย ไอ้สีส้มๆเนี่ยพวกน้ำจิ้มส้มๆเนี่ยอร่อย
ไปให้หมด
โกโบก็ต้องสองน้ำจิ้ม
พอละแค่นี้แหละ กินเป็ดมาเยอะแล้ว อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
อันนี้คือน้ำจิ้มอะไรเนี่ย
น่าจะเป็นน้ำจิ้มชาบูปิ้งย่าง
อืมอันนี้ดีกว่า
โอ้เต้าหู้ไข่น่ากินจัง <laughs> เต้าหู้นะเราเอาเต้าหู้
เนี่ย
เห็ดเข็มทองปุ้มชอบกินเห็ดเข็มทองไม่ใช่หรอ มีเห็ดเข็มทอง
ไม่มานั่งตรงนี้แล้วกันให้พี่ตั้มนั่ง
อ่าอ่า
หรือว่าจะนั่งนี้ให้ปุ้มนั่งตรงนี้
เริ่มละนี่เริ่มละ
ไม่เป็นไร
เอาที่รู้คือชิมเลยเริ่ม อ่ะแล้วช้อนกับตะเกียบไม่ได้เอามา
อ่ะ อันนี้ของพี่ตั้มหรือของปุ้ม
นู่นพี่ตั้มไม่นั่ง
ไม่แล้วน้ำจิ้มนี่ของใคร
ของปุ้มคนเดียว อันนี้ อันนี้
เริ่มก่อนคนแรก
อันนี้ของ
ไหนพี่โอพี่
เออ
อันนี้ของใครเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อเด็กเอามาให้ป้าปุ้มมั้งเคยวางเนี่ย หรือว่าของพี่ตั้มก็ไม่รู้
อันไหนของพี่ตั้ม
ของพี่ตั้มป่ะ ยังไม่ได้ยังไม่ก็ของป้าปุ้มเพราะว่าเด็ก
เริ่มแล้วค่ะ
อืม ยำสาหร่าย อ่าราดได้เออ น้ำราดเหรอ น้ำราดเหรอ
น้ำจิ้มอร่อย
อืม ขอมั่งลูก ขอไม่ขอตักเขามั่ง อืมตักมาตักมา เวลาไปย่างใช่ไหมลูก อืม มาอีกถ้วย อืม อืม
พอเปิดลงเลย
คือบอกว่าหินนะแต่เริ่มกินผักไม่ได้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยังดู
เป็นไง
แต่ของกิน เอาปรุงย่างแล้วน่ากินมาก นี่อะไรอ่ะ อ่านแล้ว
เฮ้ยมันไม่กระเด็นเหรอวะนะ
เดี๋ยวไปเอาส้อมกับตะเกียบก่อน
อืม
นี่กระบอกเอาซ่อมมาแล้ว กินแล้วนะจ๊ะ
อันนี้อันนี้เขาต้องต้มหรือเขาต้องปิ้ง
ปิ้งปิ้งเพราะเขาราดมาอย่างนั้นมันต้มไม่ได้แล้วปิ้ง เออเพราะว่ามีงา มีอะไรอย่างเงี้ย กินกัน ก็คงจะกินเห็ดอ่ะ
เนี่ยใส่เห็ด
เห็ดวาง
ใส่เห็ดลงไปหน่อยว่า ในในน้ำต้ม
มีชีสด้วย ชอบกินกุ้งแบบเนี้ยกุ้งอย่างเงี้ยอร่อย
อืม
วางค่ะ วางค่ะ แล้วก็วางค่ะ ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก นี่ฮะ นี่ค่ะ นี่แบบปูมา ปูมา
แต่บีนะชอบกินทางทะเลมั้ง ใช่ไหม
ไม่มันเพื่อความสะอาด ชิมยังลูกแซลมอนดองกับกุ้งดองอร่อยไหม อร่อยไหมลูกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ เป็นไง แซ่บไหม อ่ะ ดูดิ อืม
แต่รสชาติน้ำจิ้มที่
ในแซลมอนเด็กมีแซลมอนเยอะกับกุ้งดอง
คุณบีบอกน้ำจิ้ม
เนื้อนิ่มอ่ากุ้งเนื้อนิ่มใช่ไหม อ๋อ เจ็บ
ได้อยู่แต่อันเนี้ยกรอบอันเนี้ย
ดี ตั้งด้วย นิดนึง อยู่ในคลิปเดี๋ยวโกโบจะกินให้ดูนะคะว่าอร่อยไหม นี่คือกุ้ง มีกุ้งแล้ว น้ำจิ้มซีฟู้ด
กระเด็นนะเด็กกระเด็นเห็นไหมเนี่ย กระเด็นกระเด็น
ปูดอง
แต่น้ำจิ้มร้านนั้นอร่อย
กุ้งดอง เอาแหละเราจะมากิน นี่นะครับกุ้ง กุ้งดอง กุ้งดองเมื่อกี้เด็กกินเด็กบอกว่านิ่มมากเด็กบอกว่านิ่มมากโกโบก็ว่ามันก็นิ่มอ่ะ
ไม่เอาเดือดร้อนไป
อืมนิ่มมาก มีปูด้วย ปูเป็นกั้งๆเลย อืม ไปกินปู
เขาไม่เปิดให้ดูเราดูบ้านได้
อันนี้หมูสามชั้นนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บมาก จิ้มด้วย จะเป็นทองย่าง แล้วก็มีชีสด้วยนะคะ มีชีสด้วย อืม อืมมีชีส มีชีสด้วย
ไม่มีเวลาลง แต่ว่าแต่มันก็ได้ลูกค้าจาก TikTok มาบ้างนะ วันนั้นลงไป
อันไหนอร่อยลูก
เป็นในนี้เหรอ
อันนี้อร่อย เออ กุ้งดองใช่ไหมอร่อย
แต่เห็นเนี้ยก็ได้นะลูกค้าจาก
นี่เห็นกันนะ
TikTok ก็มาฟัง
ฮะนั่นมันดองนะ
พี่กุ้งอาจจะเพิ่งเริ่มทำ
มันจะอร่อยเหรอ
อ่ะ
พี่ตั้มพอกินได้ไหม
ได้ได้ได้
อร่อยไหมน้ำจิ้มอะไรอร่อย
ไม่รู้จะเอาตักมาอย่างเดียว
ไม่แต่ถ้าถามเนี่ยมันก็
อ๋อเหรอ
มันก็เรื่อยๆมันไม่ได้แบบแต่มันจะมีช่วงนะมันช่วงช่วงแบบว่าสมมติถ้าเงียบคุย แต่มันก็ไม่ได้แบบมันก็ไปได้เรื่อยๆแหละเอางี้ดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่า
นี่
หรือ หรือไม่ยังไงก็รับแบบเหมือนในที่คนอื่นเขารับมาแบบพวกกระเป๋าแบรนด์เนมอย่างเงี้ยแล้วมาไลฟ์ขายในบ้านใน
มีชีส ชีสยืด
TikTok อ่ะแม่งขายโคตรโคตรรวยเลยอ่ะ
ยืดตรงไหนเนี่ย
รวย
ยืดมาก
รวยเลยอ่ะ ไม่อันนี้มันไม่ได้เป็นเงินของเรา
มันก็จะแจ้งศุลกากร
เออไม่แต่หนูจะบอกว่าแต่ร้านที่หนูซื้ออยู่อะตอนเนี้ยคือเขาจะเขาก็พูดเลยนะว่าเขาว่าเป็นร้าน
โทษนะพี่ตั้ม อร่อยไหมลูก
น่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านที่ผ่านรัฐรัฐบาลหมายถึงว่าถูกต้องทางกฎหมายแล้วก็กระเป๋าทุกใบที่เขาขายอะ
กินปูนะปูก็อร่อยนะ อ่า ใช่
บอกว่ามันสามารถไปเมืองนอกได้หมดแล้วก็กระเป๋าทุกใบได้อันนี้ร้านที่กุ้งดูนะ เออเขาบอกว่ากว่าจะผ่านได้แบรนด์เนมที่พี่ซื้ออยู่อะเขาบอกว่าเหมือนกระเป๋าทุกใบมันต้อง เขาเรียกอะไรส่งเขาส่งเช็คทุกใบใช่ไหม วะจำไม่ได้ละ นั่นอะรวยเลยอะจากตอนแรกที่แบบเหมือนก็เป็นเด็กเด็กไม่ได้ก็คือมีอะแหละแต่ว่าไม่ได้แบบแต่รู้เลยก็รู้ว่ามีก็คือพ่อแม่มีส่งเงินไปเรียนที่อเมริกาอย่างเงี้ยแต่
อร่อยนะ อร่อยอร่อย อ๋อ
พอตั้งแต่เขาขายไลฟ์มาตรงนี้มานะ รู้เลยว่าเขารวยขึ้นแบบ ทันตาเลยอะแค่ไลฟ์ขายกระเป๋าเนี่ยหิ้วอะรับหิ้วอะแค่นั้นอะแล้วก็ส่งกลับมาไทยอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
โอ้โห เปลี่ยนเลยอะรู้สึกแบบรวยไปเลยอะรวยเลยอะรวยอย่างเร็วเลยอะ เขาทำมาสองสามปีแล้ว
แต่ถ้าตอนนี้นะ ถ้ามีทำใน TikTok อะไรถ้ามีทำถ้ามีเวลานะ มีจะไม่ขายของใน TikTok มีจะสร้างตัวตนเหมือนกับ ไอ้พวกที่มันทำตลกอะคุยคนเดียวใส่หมวกใส่หมวกทำอะไร
อ๋อพี่เชื่อบี
ทำอย่างนั้นนะพี่ตั้มอย่างนั้นน่าดังดีนะ
เพราะปกติบีมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เชื่อเรื่องเนี้ย
พี่ตั้มไอ้พี่พี่ปุ้มไอ้แบบนั้นนะที่มันคุยทำที่เหมือนแบบทำคอนเทนต์คือไม่ได้ทำขายของใช่ปะทำเป็นแบบ comedy แบบกัน
เออเอารู้ เออเออ จริงๆอ่ะบีอ่ะเป็นคนที่ หนูว่าพูดกับบีหลาย แล้วเมื่อคืนได้นอนไหมสรุปเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ย
แต่กินเยอะไหมลูก ไปตักมาอีกได้ลูกเดี๋ยวกินไอติมได้อีก ตักมาเลยตักมาได้เยอะๆเลย ไปลูกกุ้งอร่อยใช่ไหมล่ะเอ้ยระวังระวังหัว
อร่อยมาก
ใช่กุ้งอร่อยมากกูบอกแล้ว
อยากกินอันนี้อยากกินจานที่สาม
กินเลยลูก แบ่งกัน ดูดิ นี่ อยากได้ยำสาหร่ายอ่ะถ้วยหนึ่ง แค่แค่นี้พอ แตงโมแตงโม
เอ้ยเมื่อกี้ปุ้มตักข้าวโพดไปปะ
ไม่ได้ตัก
พี่ปุ้มเคยเห็นไหมอาจารย์ธัญญาพี่ปุ้มรู้จักปะ
เอาแหละเรากิน
ไม่รู้จักแต่รู้ว่าดาไอ้หมอดูที่เป็นไพ่อะเยอะ
ยำสาหร่ายกัน
หมอดูอาจารย์ธัญญาที่เป็นผู้หญิงแล้วดูดวงให้ลุงพลหรืออะไรนะใช่ไหม
อืม
แล้วสรุปเป็นไงอ่ะ แล้วเขาแม่นใช่ไหมหมายถึงเขาแม่นมากใช่ไหม
ไม่ไม่หนูก็ไม่ได้ว่าหนูก็ว่าเขาแม่นแต่หนูหมายถึงว่าหนูคิดไปคิดมาว่าถ้าเกิดว่าเป็นแค่ไม่กี่มันก็ง่ายเลยนะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย จิ้มซีฟู้ดนะคะอร่อย
ถ้าเกิดเราแค่เป็นคนที่จำไม่ได้
ตอนนี้เรามากินไอติมกันนะฮะ อ่าถือค่ะ
ด้วยไอติมนะคะ
ในถ้วยไอติม
เรามาดูกันว่ามีรสอะไรบ้างอุ้ย
โอ้โหน่าเก็บมากอ่านี่คือไอติม
และนี่นะคะก็คือไอติมของเรา
อ่าเปิดเลย ระวังระวังไปโดนนะ
เอามะนาวมะนาว
เปิดเลยระวังชนระวังชน อืม
อันไหนมะนาวอ่ะ เฮ้ย อันไหนมะนาว อุ้ยมะนาวตัดง่าย
เออ
โอ้โหใหญ่มาก
อืมตักให้กระโบด้วยเอามะนาวด้วยเอามะนาว
เอาช้อนเขี่ยดิ
นี่ไอติม ไอติมมะนาวอร่อยมากมะนาวอร่อยมาก อ่า มาชิมมะนาว อืมอร่อยมะนาวอร่อยมาก นี่แบบ อืมรอเลย จ่ายตังค์ก่อนจ่ายตังค์
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปดบาทครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด
และอีกสิ่งหนึ่งที่เจโบเขาไปเขาซื้อตลอดนะก็คือบอก
หมดแล้วจ้า หมดแล้วจ้า
เปลี่ยนตลอดมากี่ทีทุกอาทิตย์ไม่ได้พูดเล่นนะทุกอาทิตย์หนูไม่เคยเห็นปลอม
หมดแล้วหมดแล้วค่ะ นี่ออกแล้วหมดแล้ว จอดรถไว้ นี่เลยปุ๊บปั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 ๊บ ออกมาแล้วค่ะ อิ่มไหมลูกอิ่มมากอ่า
อิ่มมาก
อร่อยไหม
จะไปดูว่ากุ้งดองกินเยอะมากเลย
อ่ะ กุ้งดองกินกี่ชามลูก
สามจานแบบพูนๆเลยสามจานแบบพูนๆเลยหลายตัวมาก
โอ้ เอออะไรอร่อยสุด
กุ้งกุ้ง
กุ้งใช่ไหม
เพราะเด็กไม่ค่อยกินอะไรเลย
เออ
กินแค่แซลมอนกับกุ้ง
อ่ะโอเค วันนี้เราก็กินกันอิ่มแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็ ใช่อิ่มมากเลย
อร่อยนะลูกเนาะ อร่อยนะ
อร่อยมาก
อ่า ยังไงโกโบก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะต้องโกโบ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>